วายมา มีตัวหรือเปล่า สวย คอมโบอย่างต่อเนื่องมากเลย ชอบมากเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Cocktail Nights ค่าย พี จี นะครับผม เอาทุน ห้าสิบ อ่ะ bet ไปเลยนะ เปิดไปเลยครับผม bet สามนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มานาน เปิดมาเข้าเลยหรือเปล่า เอ้า มาเฉย โอ้โห คิดว่าเลย โอเคครับผม ดอกแรกก็เข้าเลยว่ะ เอาเรื่อง ยอดจริงๆครับผม แวะมานี่ก็คือแบบว่า ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆโอเค เปิดมา หกสิบสอง นี้ก็สวยสิ ก็ย้ำกันเลยนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเค เก้าแปด คิงตก ไม่มา เปิดมาเบ็ดสามสวยเลยนะเนี่ยแบบนี้ โอเค สิบ แยกไหล แมมต่อสวยเต็มช่องไปดิ ไอ้น้อง แต่เสียดายมันไม่มีคอมโบต่อนะ โอเค เบ็ดสามเปิดมาห้าร้อยก็สวยแล้วนะ ก็เล่นเกมแรกของวันเลยวันนี้นะ ปกติจะไปสาวถ้ำนะครับ มาห้าร้อยหกครับ อืม bet ยี่สิบไป เพิ่งปรับ bet แป๊บหนึ่งนะ โอเค มา ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค โอเค หมุนช้ามากเลยช่วงนี้ โอเค ยังไม่มีคอมโบ คอมเบอร์อะไรเลยนะ แม่มตก ไม่มีตัวเลยอ่ะทุกคน แป๊บเดียวเหลือสามร้อยอ่ะ <laughs> โอ้โห เกิน โอเค กอไปดิเรียบร้อยครับผม เข้ารอบสองนะ ไป เก็บตัวคูณก่อน แรกๆก็น้อยหน่อยครับผม อดทน สวย สวย อืม เต็มคาราเบลไปดิ โอเค โอเคเลยครับ สวยเลยแบบนี้ เออ ต่อ ไม่มีตัวต่อ โอเค หกแปดแปด แก้วไหล สวย แยกไหลต่อครับ โอเค วายมา มีตัวหรือเปล่า สวย คอมโบอย่างต่อเนื่องมากเลย ชอบมากเลย โอเคไปครับ โอเค สามพันหก มาขนาดนี้ก็เบ็ดร้อยไปเลยสิครับ น้องๆ โอเค สามนาที เทอร์โบไปดิ เทอร์โบไปดิ ขออีกหน่อยแล้วกันนะทุกคน ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ไม่แนะนำนะ โอเค สี่พันเก้าครับ แหมข้างนอกคอมโบไม่ค่อยมีเลยนะ ดู เอ้ย มาแบบนี้ได้เหรอ โอเค กดไปยาวๆครับ โอเค มาแบบนี้สวย สวย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย ตึงๆเลย โอเค สี่นาทีจบ mission complete อีกแล้วนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับ Cocktail Night ค่าย พี จี นะครับผมก็ทุนห้าสิบก็สนุกเลย วันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องด้วยนะครับผมไปละ